ไม่จำเป็นต้องรู้ เธอรู้แล้วใจต้องเจ็บสักเปล่า หายใจเบาๆฝืนใจทนเอา ถามเธอไปก็คงไม่ดี เตือนตัวเองเอาไว้ จะรับความจริงได้ไหมที่มี ก็รู้ว่ายังไม่มีวิธี รับมือเตรียมกับความเสียใจ บอกอะไรเชื่ออย่างนั้น จะนกจะไม้ก็ต้องยอม หลอกอะไรก็ต้องพร้อม ด้วยความเต็มใจ ทำได้อยู่แล้ว แค่ยอมปิดตาข้างหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครูเจนอีกแล้วในรายวิชา เครื่องทำความเย็น ไฟฟ้ากำลังชั้นปีที่ 2 นั่นเอง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักในเรื่อง หลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าและโครงสร้างของหม้อแปลงไฟฟ้านั่นเองอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของคนเรียนไฟฟ้า ทุกคนซึ่งจะหน้าตาดีทุกคนเนาะเป็นตั้งแต่ที่ปรึกษาแล้ว ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ก็คือการเกิดสนามแม่เหล็กจากกระแสไฟฟ้าจะเกิดจาก 2 กรณีด้วยกัน กรณีที่ 1 โดยวัสดุแม่เหล็กธรรมชาติ กรณีที่ 2 โดยของกระแสไฟฟ้า ซึ่งจะค้นพบว่ากระแสไฟฟ้าทำให้เกิดสนามแม่เหล็กรอบเส้นลวดแต่ไม่สามารถมองเห็นได้ในสนามแม่เหล็ก เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนผ่านเส้นลวดและมีอิเล็กตรอนจำนวนมากเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกัน ซึ่งสนามแม่เหล็กเล็กๆนั้นทางอิเล็กตรอนทั้งหมดจะรวมกันผลลัพธ์ก็คือมีสนามแม่เหล็กมากพอที่จะทำให้อะไรทำให้เข็มของเข็มทิศเคลื่อนที่ได้ แล้วก็ทิศทางของเส้นแรง ทิศทางของเส้นแรงเป็นยังไง ก็คือสนามแม่เหล็กรอบตัวจะนำไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าให้ไหลผ่าน สังเกตเห็นว่าแรงแม่เหล็กจะมีลักษณะเป็นวง ไม่มีจุดไหนที่เราเรียกว่าขั้วแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเป็นวงอย่างที่ครูบอก เพราะว่าเนื่องจากแท่งแม่เหล็กจะมีเส้นแรงแม่เหล็กบางส่วนในอากาศและบางส่วนในแท่งแม่เหล็ก จะทำให้ขั้วแม่เหล็กเกิดการแบ่งแยกระยะระหว่างเส้นแรงแม่เหล็กในแท่งแล้วก็แม่เหล็กในอากาศ เห็นไหมดูตามรูปเลยซึ่งสนามแม่เหล็กจะถูกผลิตขึ้น รอบทุกจุดของ ลวดตัวนำเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ถ้าระวางแม่เหล็กในรูปของตัว U เห็นไหมในรูปของตัว U ทั้งสองแท่งนะทั้งสองแท่งเข้าด้วยกันแล้วก็แสดงในรูปสนามแม่เหล็กทั้งหมดภายในแท่งเหล็กทิศทางของเส้นแม่เหล็กนั้นจะเหมือนกันแล้วก็ทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กคือทิศทางที่ถูกส่งออกโดยขั้วเหนือไปยังแท่งเหล็กที่อยู่ใกล้ๆและถูกใช้เพื่อเดินทางรอบๆของสนามแม่เหล็ก เห็นไหมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของการวางแท่งแม่เหล็กในรูปของตัว U สองแท่งเข้าด้วยกันจะทำให้สนามแม่เหล็กอยู่ภายในของแม่เหล็กนะทั้งหมด แล้วก็การเคลื่อนที่ของเส้นแรงแม่เหล็กจะเคลื่อนที่จากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ในอากาศและขั้วใต้ไปยังขั้วเหนือในแท่งแม่เหล็กส่วนรอบตัวที่มีกระแสหรือว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านนั้นเส้นแรงแม่เหล็กจะเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกาเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลออกจากตัวนำและตามเข็มนาฬิกาเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่ตัวนำนั่นเอง และก็ความสัมพันธ์ระหว่างสนามแม่เหล็กและกระแสไฟฟ้า ก็คือกฎมือขวาสำหรับตัวนำไฟฟ้าที่เป็นเส้นตรง มีวิธีง่ายๆกว่าเพื่อจำทิศทางของสนามแม่เหล็กรอบตัว เพื่อที่จะนำไฟฟ้าซึ่งเรียกว่ากฎมือขวากฎมือขวาอะไรสำหรับตัวนำไฟฟ้าที่ครูเคยสอนไปแล้วกฎมือขวาทำยังไง ก็คือให้เรายกมือขวาขึ้นมาแล้วก็กำมือขวา รอบแท่งตัวนำก็คือกำมือขวาแบบนี้แหละหัวแม่มือจะชี้ในทิศทาง ไหนทิศทางของกระแสไฟฟ้านิ้วที่เหลือทั้ง4จะแสดงทิศทางของเส้นแม่เหล็ก เห็นไหม จะแสดงทิศทางของเส้นแม่เหล็กกดมือขวาสำหรับเส้นลวด ก็คือสนามแม่เหล็กของแม่เหล็กไฟฟ้าสนามแม่เหล็กบางส่วนภายนอกและบางส่วนตรงกลางของขดลวด ทิศทางของกระแสไฟฟ้ารอบขดลวดจะสามารถบอกขั้วได้โดยใช้กดมือขวาสำหรับขดลวดโดยกำมือขวารอบขดลวด ไฟฟ้านิ้วทั้ง4จะแสดงทิศทางของการไหลของกระแสไฟฟ้าในของลวดตัวนำนิ้วหัวแม่มือจะแสดงทิศทางของเส้นแม่แรง เส้นแม่เหล็กภายในอะไรภายในขดลวดและชี้ไปยังขั้วโลกเหนือเห็นไหม พูดง่ายๆเนาะอันนี้ก็จะตรงแบบนี้เวลาเรากำกดมือขวาเนาะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ง่ายๆเห็นไหม แล้วก็ต่อไปจะเป็นกฎของแม็กเวลล์ กฎของแม็กเวลล์ก็คือจะใช้ลักษณะการใช้งานของสกรู หรือตะปูเกลียวที่มีเกลียวขวาในการจำทิศทางของกระแสไฟฟ้า และทิศทางของสนามแม่เหล็กโดยกำหนดให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของตะปู ไปข้างหน้าในทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าในตัวนำทิศทางของการหมุนของเกลียวจะแสดงทิศทางของสนามแม่เหล็กที่ล้อมรอบตัวนำนั่นเองซึ่งคุณลักษณะของแม่เหล็กก็คือแรงเคลื่อนของแม่เหล็กแรงเคลื่อนของแม่เหล็กก็คือความสามารถในการทำให้เกิดสนามแม่เหล็กจะเปรียบเทียบได้กับ อะไรแรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้านั่นเองเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นกฎของแม็กเวลล์ตามรูปเลย เห็นไหมแม็กเวลล์จะใช้อะไรจะใช้งานของสกรูหรือตะปูเกลียวที่มีเกลียวขวาในการจำทิศทางของกระแสไฟฟ้าดูตามรูปเลย แล้วก็รูปอันที่สองข้างล่างจะแสดงขดลวดจำนวน10รอบซึ่งขดลวดและแกนเหล็กนี้ก็คือองค์ประกอบพื้นฐานของมอเตอร์เครื่องกำเนิดและหม้อแปลงไฟฟ้า ความเข้มของสนามแม่เหล็ก ความเข้มของสนามแม่เหล็กคืออะไร ก็คือ จะขึ้นอยู่กับปริมาณของสองสิ่งนี้นะให้จำไว้นะก็คือแรงเคลื่อนของแม่เหล็กซึ่งแรงเคลื่อนของแม่เหล็กนี้จะ เคลื่อนแม่เหล็กมากกว่าจะทำให้ความเข้มของสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นเมื่อมีค่ามากกว่า ส่วน2ก็คือความยาวของแบบฟอร์มขดลวดตัวนำไฟฟ้าซึ่งขดลวดตัวนี้จะนำไฟฟ้าสั้นกว่าจะทำให้ความเข้มของสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นนั้นมากกว่า ตามไว้นะจะเกิดจากสองสิ่งก็คือแรงแล้วก็ความยาวให้ตามไว้เลยแรงกับความยาวนะ แล้วต่อไปเส้นแรงแม่เหล็กล่ะ เส้นแรงแม่เหล็กก็คือเส้นที่เกิดจากการส่งอำนาจความเป็นแม่เหล็กออกมารอบๆแม่เหล็กเส้นแรงแม่เหล็กวัดในหน่วยของเวเบอร์โดยที่1เวเบอร์เท่ากับ108เส้น จำไว้นะ เส้นแรงแม่เหล็ก1เวเบอร์เท่ากับ108เส้นถ้าเปิดเทอมมา เธอต้องตอบครูให้ได้ และต่อไปสามารถเปรียบเทียบได้กับกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าได้อันนี้นะ ความต้านทานเส้นแรงแม่เหล็กก็คือเส้นของแรงแม่เหล็กที่อยู่ในลักษณะครบวงจรเราจะเรียกว่า วงจรแม่เหล็ก ในอากาศอำนาจแม่เหล็กไม่สามารถจะสร้างเส้นแรงใดๆเพิ่มขึ้นได้แต่อย่างไรก็ตามในวัสดุแม่เหล็กเช่นแกนเหล็กแรงสร้างอำนาจแม่เหล็กสามารถจะเป็นตัวสร้างเส้นแรงแม่เหล็กให้มีค่าเพิ่มขึ้นได้แล้วก็ต่อไป ความซึมซาบ ความซึมซาบก็คือความเข้มของสนามแม่เหล็ก บอกให้เราทราบว่าในตัวแกนตัวนำแม่เหล็กนั้น จะมีเส้นแรงแม่เหล็กเท่าไหร่ และความซึมซาบจะเป็นตัวบอกคุณสมบัติของวัสดุที่ใช้ในการตัวนำในแกนตัวนำนะ ในแกนตัวนำของแม่เหล็กแต่ละชนิดว่ายอมให้เกิดสนามแม่เหล็กได้มากหรือน้อยเพียงใด ส่วนสัญลักษณ์ของความซึมซาบ แล้วก็ค่าของความซึมซาบของอากาศ หมายถึงความซึมซาบของช่องว่างอากาศ ของวงจรแม่เหล็กจะมีค่าเท่ากับตัวนี้เลย เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นสูตรของความซึมซาบและความเข้มของสนามแม่เหล็กของวงจรแม่เหล็ก ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายชี้แจงเวลาเปิดเทอมเพราะว่าอันนี้มันจะใช้คำนวณ เพราะว่านักเรียนชอบถามบ่อย ถ้าเป็นยิ่งคณิตนี่ยิ่งแล้วใหญ่มันต้องได้ถาม มองข้ามสูตรไปก่อน ต่อไปเราจะรู้จักเรื่องความซึมซาบสัมพัทธ์ ซึ่งความซึมซาบสัมพัทธ์ของวัสดุตัวนำแม่เหล็ก วัสดุตัวนำแม่เหล็กชนิดอื่น ๆ ทั้งหมดจะมีความสัมพัทธ์กับความซึมซาบของอากาศ เช่น ถ้าแกนเหล็กความซึมซาบสัมพัทธ์เท่ากับ 500 ก็หมายความว่าค่าความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กในแกนมีค่าเท่ากับ 500 เท่าของอากาศเลย ค่าความซึมซาบของแกนเหล็กก็คือ ตามสูตร ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือมันจะเท่ากับ 0.00 0.00063 เวเบอร์ตารางเมตร พูดง่ายๆ ถ้าความซึมซาบเท่ากับ 200 ก็จะหมายความว่ามีแกนเท่ากับ 200 เท่าของอากาศ ความสัมพัทธ์เท่าไหร่ ความสัมพัทธ์เท่าไหร่นะจำไว้นะความซึมซาบสัมพัทธ์เท่าไหร่ ก็หมายความว่าแม่เหล็กในแกนมีค่าเท่ากับเท่าความซึมซาบสัมพัทธ์เท่านั้น อย่าหลงเด้ออะไรต่อไป ความหนาแน่นเส้นแรงแม่เหล็กก็คือแรงเคลื่อนแม่เหล็กของขดลวด สร้างความเข้มของแสงแม่เหล็กของเส้นแรงแม่เหล็ก ขึ้นอยู่กับจำนวนรอบของลวดตัวนำและเส้นแรงแม่เหล็กนั่นเอง ความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้น จะเป็นปฏิภาคโดยตรง เพิ่มหรือลดที่อัตราเดียวกัน กับทั้งเส้นแรงแม่เหล็กและค่าความซึมซาบทางแม่เหล็กของแกน ส่วนคุณลักษณะของวัสดุแม่เหล็กก็คือโดยปกติทั่วไปของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนาะ มอเตอร์ไฟฟ้าและหม้อแปลงไฟฟ้า มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือขดลวดที่พันอยู่บนแกนเหล็ก ซึ่งแกนเหล็กเท่านี้ เหล่านี้ทำจากแผ่นเหล็กบางๆ หรือเรียกว่า lamination แล้วนำมาอัดซ้อนเข้ากันด้วยกันให้แน่น ระหว่างการทำแกนแม่เหล็กกลายเป็นแม่เหล็กซึ่งจะมีคุณลักษณะทางแม่เหล็กของแกนเหล็ก จึงมีความสำคัญต่อการเข้าใจถึงการทำงานเครื่องกลไฟฟ้าชนิดต่างๆเป็นอย่างมาก การอิ่มตัวล่ะ การอิ่มตัวของวัสดุตัวนำแม่เหล็กคืออะไร ก็คือเมื่อที่เราจ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดแล้ว จะทำให้เกิดความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กเกิดขึ้น ถ้าเพิ่มกระแสไฟฟ้า จะได้เส้นแรงแม่เหล็กที่มีความหนาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยที่มีความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กจะเพิ่มตามสัดส่วนของกระแสไฟฟ้าที่ไหลในขดลวดนั่นเอง แล้วก็คือเส้นแรงแม่เหล็กตกค้างและการเก็บเส้นแรงแม่เหล็กก็คือหลังแกนเหล็กได้กลายเป็นแม่เหล็กเพียงชั่วคราวแล้ว เมื่อเราหยุดสร้างเส้นแรงแม่เหล็ก แกนเหล็กก็ยังคงมีเส้นแรงแม่เหล็กหลงเหลืออยู่ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือความสามารถของวัสดุตัวนำแม่เหล็กที่มีต่อการเก็บเส้นแรงแม่เหล็กเอาไว้ เมื่อกระแสลดลงเป็นศูนย์แม่เหล็กถาวรที่ทำจากเหล็กกล้าจะมีเส้นแรงแม่เหล็กเหลืออยู่ภายในแท่งเหลือ เหล็กเกือบทั้งหมดเลยแหละ ส่วนเหล็กอ่อนนั้นจะมีเส้นแรงแม่เหล็กเหลือภายในแท่งเหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งจะเรียกว่าเส้นแรงแม่เหล็กตกค้าง ก็คือมันยังมีแม่เหล็กหลงเหลืออยู่ สามารถใช้งานได้เพียงชั่วคราวหรือชั่วขณะ แล้วก็ heater sheet heater sheet ก็คือเมื่อหยุดจ่ายกระแสไฟฟ้าเส้นแรงแม่เหล็กจะลดลงสู่ศูนย์โดยอัตโนมัติเลย อย่างไรก็ตามขณะนั้นยังคงมีสนามแม่เหล็กตกค้างอยู่ในแกนของแม่เหล็ก ถ้าจ่ายแรงดันไฟฟ้าในขั้วตรงกันข้าม จากเดิมก็จะทำให้เส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นมีขั้วแม่เหล็กตรงข้าม และจะเกิดสนามแม่เหล็กตกค้างในทิศทางตรงกันข้ามด้วย โดยตอนแรกเส้นแรงสนามแม่เหล็กจะลดลงเป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นทิศทางของสนามแม่เหล็กก็จะกลับ ทิศทางเดิม เห็นไหม แล้วก็คือต่อไป โครงสร้างของหม้อแปลงไฟฟ้า โครงสร้างของหม้อแปลงไฟฟ้าก็คือขดลวดของหม้อแปลงไฟฟ้าแต่ละขดจะถูกแยกออกจากกันทางไฟฟ้า แต่จะมีแกนเหล็กเป็นทางเชื่อม อย่างไรก็ตาม ขดลวด2ชุดพันบนแกนเดียวกัน กระแสในขดลวดปฐมภูมิจะทำให้แกนเป็นแม่เหล็ก กระแสที่ผลิตสนามแม่เหล็กในแกน ซึ่งจะมีผลกระแสทั้งในปฐมภูมิและทุติยภูมิ จะมีการออกแบบแกนของหม้อแปลงเป็น2แบบใหญ่ๆด้วยกันก็คือแบบที่1แกนแบบคอ ซึ่งจะมีแกนข้างในขดลวด แล้วก็แบบที่2แกนแบบเชล ซึ่งจะมีแกนล้อมรอบขดลวดหรืออยู่ภายนอกขดลวดนั่นเอง แล้วก็ต่อไปจะเป็นการพันขดลวด การพันขดลวดจะมีอยู่อะไร จะมีอยู่3อย่าง ก็คือแบบ concentric แล้วก็แบบที่2การพันแบบ แซนด์วิช แบบที่3การพันแบบแพนเค้ก แบบ concentric ก็คือแบบทรงกระบอก แบบทรงกระบอกก็คือการพันของขดลวดที่มี จุดศูนย์กลางของการพันแบบนี้จะทำให้การพันขดลวดแรงดันต่ำไว้ด้านใน เพื่อความปลอดภัยเนื่องจากจะมีกระแสสูงแล้วก็ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็การพันแบบแซนด์วิชก็คือการพันแบบนี้จะแบ่งขดลวดแรงดันต่ำออกเป็น2ส่วน แต่ละครึ่งของขดลวดแรงดันต่ำนั้น จะประกบหัวท้ายของขดลวดแรงดันสูง การพันขดลวดแบบนี้จะช่วยลดเส้นแรงแม่เหล็กรั่วไหลให้น้อยลงได้ แล้วก็แบบที่3การพันแบบแพนเค้กการพันขดลวดนี้จะพันเป็นชุดๆ ใน1ชุดจะมีการพันจากด้านในสุดออกมายังด้านนอกสุดในแต่ละชุด จะทำการต่อแบบอนุกรมหรือขนานก็ได้ แต่การพันแบบนี้จะมีข้อยุ่งยากในการพันมากกว่าแบบอื่นนั่นเอง สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็คือบทสรุปของหน่วยนี้ จำไว้นะ อันนี้ก็คือบทสรุปทิศทางของสนามแม่เหล็ก แกนเหล็กจากขั้วใต้ไปยังขั้วเหนือ ภายในวัสดุแม่เหล็ก จากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ภายนอกวัสดุของแม่เหล็ก แล้วก็ 2 กระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆขดลวด เท่ากับจำนวนรอบของขดลวด คูณกับกระแสไฟฟ้า 3 เมื่อนิ้วหัวแม่มือของมือถูกชี้ในทิศทางของกระแสที่ไหลในขดลวด นิ้วที่เหลือ ถูกชี้ในทิศทางของสนามแม่เหล็ก 4 ขดลวดที่มีค่ากระแส ไหลผ่านนั้นก็คือแม่เหล็กไฟฟ้า ด้านหัวและด้านท้ายของขดลวด คือขั้วเหนือและขั้วใต้ย้ำทีนะ ด้านหัวและด้านท้ายของขดลวด ก็คือขั้วเหนือและขั้วใต้ 5 ถ้ากำมือขวา รอบขดลวด นิ้วจะแสดงทิศทางของกระแสรอบขดลวด หัวแม่มือจะชี้ทางไปขั้ว เหนือ จะชี้ตรงไปขั้วเหนือ อันนี้ก็จะเป็นสรุปวิดีโอที่ครูได้พูดมาทั้งหมดสั้นๆจะได้ใจความ ให้นักเรียนฟังด้วยนะคะเผื่อครูจะสรุปได้ขนาดนี้สั้นๆขนาดนี้ครูต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง เจอพี่ QR code ของเราอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็น QR code ของเราเป็น QR code ในการทำงาน ให้นักเรียนไฟฟ้าปี 2 ที่น่ารักของครูเจนทุกคน สแกน QR code ลงไปเพื่อทำแบบฝึกหัดทำใบงานตอบให้ถูกด้วย เพื่อเป็นการเช็คชื่อแล้วก็เก็บคะแนนในรายวิชานี้ อย่าลืมย้ำว่าต้องส่งทุกคนนะคะ นักเรียนที่น่ารักสำหรับในรายวิชานี้ครูเจนก็ขอ bye bye ไปแล้ว อย่าลืมนะครูย้ำทุกภาคทุกวิชาเลยว่า อย่าลืมใส่แมสปิดปากทุกครั้ง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ทุกครั้งเวลาออกไปข้างนอก หรือไปไหนมาไหนทุกครั้งเพื่อป้องกันตัวเราและคนรอบข้าง คนที่เรารักปลอดจากเชื้อโควิดปลอดภัยทุกๆคนนะคะ นักเรียนสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเข้าใจเรื่องราวแม้ความเป็นจริงที่เธอและเขามีอะไรในความสัมพันธ์ งงงต่อไปข้างเดียวเหมือนที่ต่อเวลาฉันแค่ข้ามวัน จะแกล้งเป็นคนที่รู้ไม่ทัน ถ้ามันทำให้ฉันไม่เสียเธอ ไม่จำเป็นต้องคิด จะคิดแล้วทำให้ใจต้องสั่น แค่ยังมีเธอแม้เพียงบางวัน ได้ครึ่งครึ่งกลางกลางๆ